ครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมส้มส่องเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับ เมื่อนี้นะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม 2564 นะครับ ตอนนี้เฮามาเบิง สวนข้างบ้านนะครับ สวนข้างบ้าน ก็เฮามามัดถุงนะครับ มาลองมัดถุงแบบใหม่นะครับบัก เฮาปลูกบักสีดาไว้นะครับสีดาพันธุ์ กิมจูนะครับ ตอนนี้เฮาเก็บไปแล้ว2รอบ2รุ่นนะครับกับบัวหลายแค่20กว่าต้นนะครับ20กว่าต้น นะครับเฮาก็สิมาห่อมันนะครับห่อฝนตกหลายเทื่อนะครับ ก็เลยถุงมันขาดก็เลยว่าสิห่อใหม่นะครับห่อใหม่ ก็ตอนนี้ห่อกับพ่อห่อพอได้กินนะครับ เฮาก็ปลูกไว้นะครับก็ปลูกไว้ก็บ่ค่อยมันก็ต้นบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับต้นบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะครับก็ เมื่อกี้เก็บไป20กว่าหน่วยนะครับ20กว่าหน่วยที่นี่เฮาก็มีปลูกบัก คุงครับคุงฮอลแลนด์นะครับคุงฮอลแลนด์ตอนนี้ก็เหลือซ้ำนี่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันถือฝนแล้วก็ ช่วงหน้าแล้งครับปลูกนะครับมันก็สิเหลืออยู่ประมาณ20กว่าต้นนะครับปลูกคุงฮอลแลนด์นะครับเฮาก็สิหันใหม่นะครับ ตอนนี้เฮามาเบิ่งกัน ห่อนะครับห่อออกซิดานะครับเฮาก็เก็บไปแล้วนะครับนี่คือนี่ครับ เฮาเก็บกันเพราะว่าคันบ่เก็บ มันห่อบ่ดีบันไดนะครับบอกสีดานะครับ กิมจูนะครับก็หน่วยใหญ่อยู่ครับหน่วยใหญ่อยู่นะครับ หน่วยใหญ่อยู่เฮาก็ห่อไว้นะครับ ห่อไว้นะครับ ก็บ่ได้เลือกบ่ได้เฮายังบ่ได้ขายนะครับมีแต่ก็ทดลองก่อนกินก่อนนะครับ คิดกินก่อนนะครับ มันก็ นี่ก็คืออาจจะบ่สมบูรณ์นะครับต้นมัน นะครับ เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ก็เก็บออกนะครับ เก็บออกก็นี่คือก็ด้วยก็นี่ก็ย่านมัน ก็เก็บก่อนนะครับย่านมดมันจอนะครับ เพราะว่าเฮาห่ออาจจะห่อบดีปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับก็คือเอาไปกินแล้วหวานนะครับหวาน บ่ในก็หน่อยอยู่ครับในอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ว่าหวานอีหลีนะครับ หวานหวานอยู่ ก็บ่ได้ฉีดยานะครับบ่ได้ฉีดยาคุมบ่ได้ฉีด ฮอร์โมนหยังเลยครับปล่อยไว้ แต่ว่าขันเฮามันก็มีห้อยนะครับ มีห้อยอยู่ห้อยมดคันบ่เก็บออกนะครับมดมันก็สิขึ้นมันก็สิเจาะนะครับมดก็สิเจาะ ฝรั่งนะครับ ก็เฮาก็มาวันนี้ มาลองเบิ่งนะครับ ก็ลองมัดเบิ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเฮาสิมาห่อตัวนี้นะครับ มันอาจจะบ่งามนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยคัน มันหน่วยใหญ่ซ้ำเหรียญบาทนะครับซ้ำเหรียญหานะครับคำว่าซ้ำเหรียญหาเนี่ยเฮาก็มาห่อได้แล้วนะครับ แล้วก็คัดเลือกหน่วย เลือกหน่วยมันที่ มันกลมมันงามนะครับหน่วยบ่งามเขาก็ออกเขาจะเอาขายนะครับแต่นี่เขายังในช่วงของทดลองนะครับทดลองอยู่ทดลองนะครับทดลอง นะครับก็แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันอยู่หน่วยกับใหญ่ครับใหญ่ๆเมื่อกี้เก็บไปกับหลายหน่วยนะครับ มันก็ใหญ่อยู่ แต่เขาช่วงทดลองนะครับก็เลยบ่ได้เอาออกนะครับมันออกบ่หลายนะครับ เดี๋ยวงวดหน้านะครับขันสู้ว่ามันอีกสักปีนึงนะครับของมันใหญ่กว่านี้ เฮาจังสี หาหน่วยที่มันงามๆนะครับแล้วก็ห่ออย่างดี นะครับ ครับก็ ห่อไว้ถ้ากินนะครับห่อไว้ถ้ากิน ก็ว่าได้ขายก็เลยบ่ได้ เอาออกนะครับบางหน่วยเฮาก็เลยห่อเลยนะครับห่อไว้เลย ห่อลองห่อแบบใหม่นะครับแต่ก่อนเอาถุง อยู่ข้างในนะครับ ถุงอยู่ข้างในกระดาษอยู่ข้างนอกนะครับ นี่ก็ลองห่อทั้งสองสันเลยนะครับ ห่อทั้งสองสันเบิ่งนะครับ มันก็ฝรั่งกิมจูนะครับ ห่อก็ห่อสองสันเพราะว่าฝนช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตกกระดาษมันเปียกนะครับก็เลยห่อสองสันนะครับเอากระดาษข้างในถุงข้างในแล้วก็กระดาษ แล้วก็ถุงนะครับลองเบิ่งนะครับ นี่ครับพ่อก็ ข้างบ้านนะครับ ก็โอเคก็ว่าได้ผลนะครับได้ผลอยู่นะครับ ได้ผลกับหน่วย ตามที่ว่านะครับหน่วยก็โอเคอยู่นะครับหน่วย นะครับ หน่วยมันนะครับหน่วย มันก็สีหน่วยใหญ่ขาวอยู่ครับขาวนวลเขียวดีอยู่ครับ เบิ่งให้ครับ ครับ ก็ ใบนะครับใบบาง อันกับใบเขียวงามอยู่ครับขันใส่ปุ๋ยดีนะครับเบิ่งปุ๋ยดีนะครับ ก็เขียวงามอยู่นะครับ ก็ เฮาก็ลองเบิ่งครับลองเบิ่งเกษตรมือใหม่นะครับผสมผสาน นะครับ เกษตรมือใหม่ผสมผสาน นะครับ ก็บ่ได้เก็บก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้หน่วยหน่อยมันใหญ่ตั้งสิห่อนะครับ เก็บไว้นะครับ ตัวก็ยังบ่ทันใหญ่เพิ่งปี เดียวนะครับเพิ่งปีเดียว นะครับเพิ่งปีเดียวนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ หวานหอมใหญ่อยู่ครับหน่วยมัน นะครับหน่วย นะครับเกษตรมือใหม่นะครับเกษตรมือใหม่เฮ็ดทดลองเฮ็ดนะครับ นี่นะครับต้นกับบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับแต่ว่าก็ได้ผลแล้วนะครับ สำหรับฝรั่ง ของเฮานะครับฝรั่งกิมจูนะครับ ฝนกำลังสิตกนะครับฝนกำลังสิตก ต้นนะครับต้นก็ยังน้อยอยู่นะครับ